เป็น item ที่วงเหล้าควรมีนะทุกคนนี่มันเป็นปืนยิงฝา กดเข้ามาดังแก๊กอย่างนี้
ครับ
วางลงไปตรงๆแล้วงัด นี่ได้มาอย่างนี้แม่เหล็กมันจะดูดไว้อย่างนี้
ครับ
นะ
แล้ว
แล้วยิง ไม่ออกนะ
ไม่ออก แบบนี้ไม่ออก
แบบนี้ไม่ออกเอาใหม่เอ้ยเพื่อนดูก่อนเฮ้ยดูดีดินี่อุตส่าห์ซื้อมา
ใช่
TikTok งัดออกมาอ่ะอย่างนี้ดูนี่เพื่อน เนี่ย เงี้ย
เฮ้ย
เป็นไงอุ้ยขวดใหม่แล้วเพื่อนงัด
เออ
อ่ะปุ๊บมาแล้วไปรอที่ถังขยะไปรอที่ถังขยะ
ให้ผมไม่รอนี่เลยเหรอ
ไปรอถังขยะนั่นนะนี่
ให้เห็นไฟเลยนะ
เนี่ยดู
ไม่ลงนะอันนี้คือไม่ลงอันนี้ไม่ลง มาเกิดขึ้นได้มาเกิดขึ้นได้
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหทำไมลงทาง
มันไม่รอ เพื่อนไม่เป็นไรไม่ต้องทิ้งตรงนี้เดี๋ยวมันเปื้อนเดี๋ยวแม่บ้านว่าเดี๋ยวเมียว่าเอ้ยโยน
ไม่ลงนะ
เฮ้ยถือว่าเป็นกิจกรรมยามเมาได้ดีเลยนะ ควรมีติดวงไว้สักคนหนึ่งถ้ามีคนหนึ่งถือไปมันปั่นจัดไม่ถึง100นะเนี้ย59
เออ
บาทแลกกับความปั่นความสนุกผมว่ามันดีนอกจากจะเปิดขวดได้แล้วยังสนุกด้วย
ครับ
กดที่ตะกร้าเลยทุกคนอย่าลืมชักก่อนนะชักก่อนอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยงัด
อ๋อ